สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนๆคือ อะไรนะเทพ มหาเทพ มหาอสูรเทพกับมหาอสูรทร มหาช่างอ้อนมากินหนังครับเนี่ย
ครับ อร่อยสูตรของพี่ออน
คือต้มหนังเปื่อย
ต้มหนังเปื่อยๆ สุดยอด
แล้ว ก็เอามาใส่กับซอสหอยนางรม
ครับ อร่อยมากเลยครับลูกพี่
บอกให้ขุนเฉยมา หรือว่าใครชอบขาเหล้า
ภาษาไทยภาคกลางเขา
ดูนะครับเนี่ย
สูตรนี้พี่ออนผมไม่เคยกินนะ
เรียก
อันนี้เป็นสูตรของช่างอ้อนเอง
อันนี้ผมไม่เคยอร่อย
เหมาะสำหรับคนไม่มีฟัน
โอเค
เพราะหนังมันเปื่อยแล้วก็อมก็ดูดๆแล้วก็ยำยำยำ
ลูกพี่ออน ผมขอจากตอนหนึ่งได้อีกได้ไหม
ได้ครับมีให้
มันอร่อยจริงๆสูตรนี้
เอาไม่ต้องใช้อะไรมาก
ครับ
พริกก็ไม่ต้องกระเทียมก็ไม่ต้อง
ครับ
ครับนี่คือช่างอ้อนต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมช่างอ้อนวันนี้เป็นวันว่างของช่างอ้อนนะครับ
ครับ
ดูนะครับกินอร่อยไม่อร่อยบอกได้เลยครับ
สุดยอด
เยี่ยมจริงๆแซ่บ
แซ่บ
วิธีทำก็คือเอาหนังงัว 2,000 ปีที่เราตากแดดไว้บนบันไดนั่นแหละแล้วมาต้ม
ครับ ครับ
ก่อนจะต้มต้องเอาไปลนไฟไปเผาไฟก่อน
ครับ
เผาไฟเสร็จเอามาต้มแล้วให้มันนิ่ม
ครับ
มันหมดสมัยแล้วที่ว่าหนังงัวเขาเรียกภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์โคแล้วก็ใส่กับตัวนี้ครับเนี่ย ดูนะครับตัวนี้อย่าให้ขาดเนี่ย
ซอสหอยนางรม
นี่ครับ กาเด็กสมบูรณ์
ซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์
นี่อันนี้แหละเขาจะกินแค่นี้พริกไม่ต้องใช้ข้าวคั่วไม่ต้องใช้หอมกระเทียมจิ้มกินเอง
ขออีกสักคำไหมลูกพี่มันอร่อยจริง
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อร่อยจริง
ได้เลยครับ
ซอสหอยนางรม
ครับ
สูตรเข้มข้น
ครับผมนี่แค่นี้พอสองอย่างนี้พอ
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับอันนี้คือคุณเทพครับเทพอสูรครับหากินกลางคืนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ